สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับในเกม Into the Dead 2 นะครับในภารกิจการสังหารโหดรายวันนะครับ ด้วยปืน REDACTED นะครับ วันนี้เราก็จะขึ้นไปตบที่1กันนะครับ ก็มาดูอันดับที่1ก่อนครับเท่าไหร่นะครับ562นะครับเดี๋ยวเราจะไปตบกันนะครับ แล้วก็ไปลุยกันนะครับ รู้สึกวันนี้มันกระตุกกระตุกยังไงไม่ทราบครับ กระตุกเกิน นี่กระตุกพ่อตายกันเลยทีเดียว โอ้ บางทียิงก็ต้องดูแม็กกระสุนด้วยนะครับเพราะแม็กมันถูกปรับลดลงไปเลเวลลงไปกระสุนมันก็จะยิงได้น้อย ได้ยิงได้แบบแป๊บเดียวก็หมดนะครับ สังเกตนะครับแป๊บเดียวหมด พอเลเวลมันโดนลดลงไปครับความจุมันก็ถูกปรับลดลงไปด้วยตามกันนะครับ การ reload ก็ช้าลงนะครับเพราะถูกลดเลเวลลงไปด้วย GM มันคง คาดส่วนนี้ไว้แล้วครับ ลดเลเวลปืนซะจะได้ยากขึ้น บางทีไอ้ไฟที่มันบังหน้าก็ทำให้เรามองไม่เห็นเป้าหมายเหมือนกันนะครับ มันบังซะจนมองไม่เห็นกันเลย นี่ค้างอุ้ยเหี้ยตกใจหมดเลย แล้วมันค้างไปอะไรที่โคตรน่ากลัวเลยครับบอกตรง คันเดี๋ยว ห่วย อุ้ยโอ้ยแม่งมาตบกันซึ่งหน้าเลยขนาดนี้ โอ้ยไอ้ชั่ว บางทีกระสุนเหลือน้อยเราก็ต้องยิงทิ้งนะครับ ไม่ควรเก็บนะครับเพราะมันจะโหลดไม่ทันครับแล้วเราจะ ซี่มองเทง กันเลยทีเดียว เสียดายกระสุนอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเสียชีวิตนะครับ เอ้ยค้างนะโอ้โหแม่ง กูละโคตรเกลียดเลยเวลามันค้างขึ้นมาเนี่ย ออกใจเย็นก็ได้บางพี่เอ้ย ดูโอ้โหมีผักมีผัก ใช่ไหมครับเขาเรียก ซอมบี้ผักไม่ใช่ผีผัก ผักสกูกระเด็นมานี่เลย อ้าวต้นไม้บักนะครับ โอ้ย แม่ง กระสุนก็ แมกกาซีนก็น้อยหน่อย เสือกให้ซอมบี้เกิดมาแบบนี้ กะให้กูไม่ผ่านใช่ไหมเนี่ยเศษ อ้าวกระสุนแม่งให้ไม่พออีกโอ้โหเยี่ยม โอ้โหแล้วดูซอมบี้ จะโหดไปไหนวะเนี้ย เอา มันทำให้ยิงแบบยิงได้ไม่ต่อเนื่องเหมือนเวอร์ชั่นเก่าครับถ้าเวอร์ โอ้โหชิบหายแล้ว นี่มันเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ ทะเลซอมบี้ชัดๆโอ้โห สุดสยองนะครับเมื่อกี้ ยิงแบบนัวมาก โอ้เหลือ10 นัด ให้อะไรกูมาเนี่ย ไอชิปเจ็ด รู้สึกหลังๆหีบมันเริ่มไม่ค่อยจะเห็นแล้วนะครับ หีบมันไปไหนหมดวะเนี่ย จะเอางี้กูจริงๆอ่ะเนี่ย เฮ้ยมันจะโหดร้ายเกินไปแล้วนะแม่งหีบไม่มี ปกตินี่หีบมันจะเหลือๆนะครับนี่ยิงครับ ยิงหีบเก็บหีบอะไรเงี้ย โหดเกิน มา โอ้โหแล้วดูมัน วิ่งแบบมึงไม่มีรถลาวาศอกกันเลยนะเนี่ย โหแล้วดูไซเบ้งนะ บางๆนี่ไม่มีให้เราเลยนะครับ บอกเอาแบบรุ่นสลิมมาให้กูบ้างก็ได้ กูได้ยิงไวๆหน่อย สลิมไม่มีรุ่นนี้มีแต่ king size กันอย่างเดียวเลยนะครับ โอ้ย ไอจุดบางทีไอขาขึ้นขาลงเนี่ยครับบางทีก็ทำเราตายได้ง่ายๆมันมองไม่เห็นซอมบี้นะครับจังหวะมันเดิน โอ้โหแล้วดูแม่งหีบ โอ้โหไอชู้อ่ะ แม่งหีบมึงเกิดงี้มึงจะทำเลยดีกว่ามั้ยไอ้แซด เหี้ยจริง แล้วที่กูผ่านไงวะเนี่ย4 นัด โอ้โห เกมวิ่งซิกแซกหลบซอมบี้กันเลยทีเดียว น่ากูว่าแล้วไง แม่งเล่นกูแล้ว เราก็ยังต้องก้าวเดินต่อไปนะครับ อุ้ยเหี้ยแม่งยิงไม่ตาย แต่แม่งหีบนี่ก็ จะไกลไปไหนวะเนี่ย ไกลมันก็ได้เพ่ โอ้โห ไกลเกิน กระสุนนี่ยิงครับ ยิงจุดหนึ่งหมดจุดหนึ่ง จะให้น้อยไปไหนวะเนี่ย อุ้ยอะไรอู้ หาแม่งโผล่มาแบบ ไม่ทันตั้งตัวนะเมื่อกี้ ที่เห็นอีกทีมันลงมาข้างล่างแม่งมาอยู่ตรงหน้าเราเลย อันนี้ก็เกินไป สังเกตนะครับเริ่มจะมีไซส์หนาหมดแล้วนะครับ อ้าวแล้วแม่งหีบไปอยู่ตรงนู้นโอ้โห เจริญพรเธอโยม นี่เล่นอะไรกับกูเนี่ย โอ้โห ให้หีบกูบ้างก็ได้มั้งแท้ หีบน้อยเกิน ยิงแทบจะยิงตัวหมดตัวครับตอนนี้ บอกเริ่มมีวิ่งซ้ายไปฝากันแล้ว สังเกตนะครับกระสุนเพลิงยิงทหารก็ไม่เข้าเท่าไหร่นะครับ คือถ้าเดินเส้นผิดนี้ชีวิตเปลี่ยนกันเลยนะครับตอนนี้ แรงกดดันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นมาเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอ้ยฮะ บีบซ้ายบีบขวามึงจะบ้าไงวะ เย็ดโด แล้วหีบอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหหีบก็ไม่มี เยี่ยม บอกมึงไม่ต้องโหดกับกูขนาดนี้ก็ได้ บอกตอนนี้เราต้องทำการเลือกยิงนะครับ ตัวบางๆก็ยิงไปนะครับ ตัวหนาๆไปยิงกับมัน เสียไปเลย เสียกระสุนนะครับ นี่เห็นไหมครับทหารยิงนะครับแล้วแม่งมีค้างด้วยโอ้โห โคตรเชี่ยเลย โอ้ย บอกไอ้จุดเดินขึ้นเดินลงนี่แหละครับจะทำเราตายเอานะนี่ อุ้ย ไอ้ไฟที่มันคอยบังหน้าเราบางทีมันก็ทำให้เรามองไม่เห็นเหมือนกันนะ จุดนี้เป็นจุดที่ระบายจุดหนึ่งเหมือนกัน ไหนบอกจะซอมบี้ทหารไหนจะกระสุนเพลิง <laughs> พอยิงแล้วมันจะมองทำให้เรามองไม่เห็นนะครับตัวไหนตายไม่ตายเนี่ยอันตรายอยู่ โอ้โห นี่บอกกูต้องยิงไปถึงไหนวะเนี่ย โอ้ย ทีไฟมันก็ทำให้เรามองไม่เห็นเหมือนกันนะครับ รู้สึกจะขึ้นท็อป1ไปแล้วนะครับแต่เรายังไม่หยุดแค่นี้นะครับเราจะไปต่อครับ ไปต่อไปเตอะ เฮ้ย ซอมบี้ทหารเริ่มหายไปนะครับเป็นโอกาสเก็บแต้มเราต่อนะครับ เราก็จะพยายามรักษาชีวิตเราไว้นะครับ ไปเถอะไปเถอะไปเถอะ อ้าวเหี้ยกระสุนหมดแล้วครับชีพหายแล้วกู โอ้โห ใจเย็นพี่ ให้กูมีที่ยืนทางสังคมมันก็ได้นะ โอ้มึงจะเยอะไปไหนโอ้โห เฮ้ยเยอะเกินไปแล้ว โอ้โหยิงหมดทุกรอบอะครับ มีตาไหนที่กูยิงแล้วกูกระสุนไม่หมดบ้างไหมเนี่ย โอ้โหหมดทุกรอบหมดทุกเม็ด อ้าวแม่งทหารเริ่มกลับมาอีกแล้วครับโอ้โห มึงจับกูเลยก็ได้กูยอมแล้ว <laughs> เยอะเกิน ขาดอีก5ตัวครับก็700แล้วเสียดายมึงนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยทำไมพี่ไม่ใช้มีดมันไม่คุ้มนะครับเล่นด่านแบบนี้มันไม่ได้อะไรมากแต่ว่ามันได้อันดับเฉยๆเราก็เล่นเอาเพื่อความสนุกสนานครับให้คนดูบันเทิงกันครับ ไงครับก็จบไปแล้วนะครับ เราก็ขึ้นที่1ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ได้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เหมือนกันนะครับพี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ ส่วนถ้าใครอยาก ให้พี่สอนทริคหรือทำเกมอะไรก็คอมเมนต์มาต่างหากได้เหมือนกันนะพี่ก็ไม่ได้ว่าอะไร ครับ แล้วยังไงช่วงนี้มันก็โควิดก็ค่อนข้างระบาดหนักนะครับถ้าเราตามข่าวกันก็ยังไงก็ทางที่ดีเล่นเกมอยู่บ้านนะครับปลอดภัยที่สุดครับ ยังไงก็โชคดีนะครับรักษาสุขภาพทุกคนนะครับสวัสดีครับ